เรียกเสียงฮือฮาเป็นอย่างมาก เมื่อค่ายสิงห์มิวสิกได้ปล่อย teaser เพลงพลังวิเศษ ที่ร้องโดยนุ๊กธนดล และป๊ายปายโอริโอทำเอายอดวิวถล่มทลาย ทั้งใน YouTube และ TikTok โดยยอดวิวใน YouTube ณ เวลาที่แอดมินนำเสนอข่าวนี้คือ 7.8 หมื่นวิว ซึ่งติดอันดับมาแรงใน YouTube ส่วน TikTok ก็มียอดวิวดูสูงไม่แพ้กัน โดยทาง Facebook ของนุ๊กธนดล ได้แชร์โพสต์คลิป TikTok จาก Facebook ของบอสสิงห์พร้อมโพสต์ข้อความว่า ใกล้แล้วนะ ไหนใครรอฟังบ้าง #พลังวิเศษ ทางด้าน Facebook ของปายก็แชร์โพสต์จาก YouTube เช่นกัน พร้อมข้อความว่า ฉลอง 16 ในมาแรง รวมถึงโพสต์ที่ปายไปไหว้ศาลหลักเมืองขอพร ซึ่งมีข้อความว่า เติมไฟให้กับตัวเอง และเป็นแสงสว่างนำพาตัวเองไปให้ตลอดรอดฝั่ง ถ้าแสงของเรามากพอ นิ่งไม่ดับง่าย ก็จะเป็นที่พึ่งพาให้กับผู้อื่น #ไหว้ศาลหลักเมือง ขอพร พรุ่งนี้ปล่อยเพลงพลังวิเศษ งานนี้ FC ต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีในทุกช่องทาง ทั้งทาง Facebook ของนุ๊กธนดล และป๊ายปายโอริโอ รวมถึงทาง YouTube และ TikTok ที่ปล่อย teaser ด้วย ทุกคนต่างรอให้ถึงวันพรุ่งนี้เร็วๆ เพื่อรอชมแบบเต็มๆเพลง ซึ่ง teaser ที่ปล่อยออกมาวันนี้ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังเลย กับการถ่ายทอดอารมณ์เพลงของทั้งนุกและปาย ซึ่งสัมผัสได้ถึงความรัก ความอบอุ่นที่ทั้งคู่มีให้กัน นอกจากผู้ชมจะยิ้มและมีความสุขตามเพลงแล้ว ก็ยังฟินไปกับความน่ารักของทั้งคู่ด้วยค่ะ แอดมินเชื่อว่าทั้งนุกและปายจะส่งพลังวิเศษ ความรัก ความอบอุ่น ถ่ายทอดผ่านทางบทเพลงไปถึง FC ทุกท่านแน่นอนจ้า